กิจกรรมความเพียนพระกิ่งภัยรีพินาหกวันที่4พฤษภาคม2,568ครั้งที่4ี่อีพีที่หนึ่งบัดนี้วันที่4พีพฤษภาคม2 5งพันหเป็นวันที่สี ข้าพเจ้านางอุรชาชัยคอบสกี้ขอถวายเสียงสดสัตยายพระสูตรพระปริสและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์ยบ,บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอินต่อเน,นื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมมาสังพุทโะภควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระวาตาลธโมธมังอมสามิ สุปฏิปนันโนภะคะวะโตซาวะคสสังโฆสังคงังนามามิบทที่สองบทบูชาพระไยรีพินาศอรหังสัมมาสังขทโทสุจิรังปริณิปุโตคุเนหิธะมะโนธานิปารมีหิจะทิสติยาวชัชวังอาหางพุทธังธรรม,มังสังฆัง,งสรานาังคโตปูเชมิรตะตัดนัตตะยางธรรม,มังจะรามิโสตินาบทที่สามบทสวยชมนุมเทวดา สมันตาจะกลว่าเรสุอัตราขจันตุเทวตาสัทธมังุนิราชะสุนันตุ สักขะโมคขังสักเคกาเมจารูปเปคิริสิขารัตเตจันตะวิเควิมาเนทีเปรัตเทจักลาเมตารู้ว่านะคะหเนเเคหาวัตถุมหิเขเตภูมาจายันตุเทวาชลาธละวิสเมยักขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยามุนิวะรัวจนนำสัทธโวเมสุนันตุธรรมสักวนณการโรอยยมพทันตาธรรมสัวณการโรอยยมพันตาธรรมสักวนณการโรอยยมพทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพพาคะ นะมมการนะโมตัสสะภะคะวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดใจสรณคมนะปะถาพุทธังสารคัจฉามิธัมมังสารคัจฉามิสังฆังสารคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารคัจฉามิบทที่ห บทสวดสัจจะกิริยาคถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่7บทสวดติรัตนาปนามคตหาพุทธังนัเมรั ตนภูตสริระจิตตังธรรมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสงังฆนะเมรัตนภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนงังรัตนาตาตายาวะวังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตาคุณนะโยคะวสปะวัตตังอส,สุมิตยัมหิปิตเทวะยะธาติทันเท เอกังวินาติติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจัจจิเรนจาปปาตุภูตังคัมพีระยาวิสยังอติทุกทะสถังวินโยหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกะฐานจุปะลภนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณะกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตมปิสมุปปสตัง มะนะสิสุทภาะสาธาฐานังปุญยติฐานะมะสมุติตมะปุณณภูนะมังทุกขาปะมุจจาะมุขาสาระนังขตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชะีนยังนิพานะนิพา,านะสชัชกิริยายุป,ปะนิสัยัธรรมสัมมากิเลสามะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะ กุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสระนังขมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสระนังขะตัมมหะรัตติวังคณะเนสุณะมัสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปะสันนจิตตาตัฐานุปาริจริยาสทธารัตาจับปุญเยนะตัฐาสุกะเตนะสุขี พระเวมุเตเชนณตัสสะจะสตาสถาปิสุวติโหตุโยเจธาธรรมวินยมิปะมานภูโตโลกุตตะราพิสมโยนิยโตสุพโพชคังตัดโสปนิสยะจะยายะอัยามปิโหตุวัตถุตะเยป,ปริจิตโตสุป,ปะสาทกาโร บทที่8นณะมาการะสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาลาปัจโทสามังวพุทโธสัตโตวิมุตโตมารัสสะปาสามิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิระสาณนะมามิโลกาาัสสะนาทันจะวินายกันจตันเตชะสาเตชายะสิทธิโหตุ สัพพันตะรายาจะาวินาสเมินตุธรรมโอทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสิโลกัสะวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรม,มะทะระสะสารรสาตาวโหสันติกับโรสุจินโนธรรมมังวะรันตังสิประสานะมามิโมหะป,ปะทาราังอุป,ปัสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพันตะรายาจะวินาสเมนตุสัทธร,รมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโชอิโยชกโกจะสวาขาตะธรรมังวิธิตังกะโรติสังคังวะรันตังสิระสานณมามิพุทธาน,นุพุทธัง สัมมาสีลทิทึงตันเตชะสาเตชะย,ยะสิทธิโหตุสัพพันตะรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัตกะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะมเหสิโนนโมอุตตมัสธรรมสัสะสวากาตาเสเซวะเตนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนโมโอมาตายารัตถะ รัตนตนตะยัสาสะสาธุกัางนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุตัสยสปินะโมการปะปพาเวนะวิคัตฉันตุอุปทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการะสะเตเจนะวิทิมะหิโหมิเตชวะบทที่สิบบทสวดมหาสมัยยร เอวัมเมสุตังเอกัางสมภยังภักวาสเกสุวิหรติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเขนะสัตถิงปัญจมเตหิพิกุสเตหิสเปเฮวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกาธาตุหิเทวตายยคุเยนะสนิปติตาโหติภักวันตังทัศนายะภิกุสังคันจัตตะโคจะตุนังสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตตะโหสิอัดยังโขภักขวาสเกสุวิหรติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเขนะสัต ทิงปัญจมัตเตหิพิขุสตเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจโลกัตถาตุหิทเทว,วตายปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุป,ปัสังกามิตวาภควะโตสันติเกปเจกะคาถาภาสยา,ยามติอัถโคตาเทวตาสยัตถาปีนามะภคะวะุริโสสัม,มัญชิตังวาภาหังปสาเลยะปสสาฤตังวาภาหังสัม นิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะระหิตาภะคะวะโตบุรโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังติตตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคะรรงอภาสิมหาสัมโยปวนาสมิงเทวกายะสัมมาคตาอาคติมหิอิมังธรรมะสัมยางทักิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคธรรงอภาสสิ ตัดกัพิกโอสมาทัางสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารธิวเนตานิคะฮิตวะอินทรียานิรขันติปันติตาติอัตโขปราเทวตาภควาโตสันติเกอิกมังค์ทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปาลีคังอินทคีรังโอหัตจ,จัก มัเมชาเตจารันติสุทาวิมะลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอป,ปร,ราเทวตาภควะโตสันติเกอีมังคธทรงอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังคตาเสณเตคมิสันติอภัปปยยะภูมิงหายะมานุสังเทหังเทวกายังปร,ริปูเรสันติติอัทโคภควาพิคุอันเตสิเยภูเยนะพิขเวทสัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปต,นติตาโหติตตถาคตังคสนายะภิขุสังคันจะ เยปิเตภิกเวอเหสุงอติตกมัทฐานงอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานังเอตตะประมายวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยะถาปิไมหังเอตตะระหิเยปิเตภิกเวพภวิสันติ อนาคต,าตามัทธานังอราหารันโตสมาสมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตัดปรามาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมังเอตรหิอจิคิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตติสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุาทะสัตุกังมะนาสิกะโรธาภาสิสามีติเอวันพันเตติโคเตพิกูภควะโตปจ,จสัสจโสสงภควะเอตัดทะจะ สีโลกะมนุษย์กษามิยัตถภูม,มิตัธสิตาเยสิตาคิริคพภะรางไปหิตตาสมาหิตตาปุถุสิหาวะสลินาโลมะหังสาภิสัมพุทโนโอทาตามะณะสาสุทธาวิปัสสน,นะ มะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลาวัทเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสะเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตตปะมะกรุงสุตววทุกพุทธ,ธาสัสัสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทะัสักนางอเปเกสตตามัทคุงสหัสังอัฏฐสตริงสตตังเอเกสหัสานังอมนุสานะ มัทสุงอเปเกน,นันตมัทคขุงทิสาสภาพุตาอาหุงตันจกสพ,พังอพิญญายะวะวะคิคตวานาจขุม,มาตโตอมันตยิสัทธาสัพเะเกสสเนระเตเท,ทวกายาอภิกันตาเตวิชานัฐพิกะโวเยโวหังกิตตอิสามิ คิบราหิอนุปุพัทโสรัตตะสหัสสาวะยขาภูมมากะปิละวัตวาอิติมันโตสุติมันโตวันนาันโตยสันสิโนมุธมานาอภิกามงภคภุนังสมิติงวะนังสสหัสสาวะมัคตายขานานตะวันิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนาันโตยสันสิโนมุธมานาอภิกามงภคภุนังสมิติงวะนัง